สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับกับผมนายธีรพงษ์บุญทองนะครับหรือว่าพี่ต้นตาลนะครับก็มีอุทาหรณ์คดีสนุกๆนะครับมาเล่าและนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับโดยอุทาหรณ์คดีที่พี่ต้นตาลนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์คดีซึ่งเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตก่อสร้างครับซึ่งเป็นการก่อสร้างเกี่ยวกับสถานที่ที่ทำไว้สำหรับซื้อขายยางพารานะครับหรือว่าขี้ยางพารานะครับถ้าอยู่ทางใต้เนี่ยก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับเพราะส่วนมากก็จะมีสถานที่สำหรับรับซื้อน้ำยางพาราและขี้ยางพาราอย่างนี้นะครับก็เมื่อก่อสร้างสถานที่เช่นนี้แล้วนะครับก็อาจจะส่งผลนะครับเป็นกลิ่นต่างๆนะครับซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับชุมชนที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับจะให้น้องแบงค์นะครับได้มาช่วยกันนะครับเล่าอุทาหรณ์ที่พวกเรานำมาเตรียมกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีน้องแบงค์ก่อนเลยครับ
สวัสดีพี่ต้นตาลครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับกับผมนะครับนายธนพงศ์ศรีราวงศ์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับน้องแบงค์ครับและในวันนี้นะครับไม่ทราบว่าน้องแบงค์นะครับมีเรื่องราวอะไรนะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีมาฝากคุณผู้ฟังบ้างไหมครับ
ครับพี่ต้นตาลครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับการอบรมครั้งที่4ครับพี่ต้นตาลครับในโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนนะครับของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะจัดกันในวันที่ 25 สิงหาคมนะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาครับ
ครับ
ในหัวข้อแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ที่น่าสนใจครับ
ครับ
ซึ่งเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านสินิต สินิทธานนท์นะครับรองอธิบดีศาลปกครองเพชรบุรีมาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับเราในวันนั้นครับ
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่4แล้วนะครับที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับได้จัดกิจกรรมนะครับอบรมผ่านระบบออนไลน์นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกนะครับและคุณผู้ฟังเองก็ได้รับความรู้กันอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวและก็สะดวกด้วยเพียงทุกท่านนะครับ เปิดฟังอยู่ที่บ้านของทุกท่านได้เลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะลงทะเบียนนะครับเราตอนนี้ยังไม่เปิดรับลงทะเบียนใช่ไหมครับน้องแบงค์
ครับผมวันนี้เราได้มีการเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้เปิดรับแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปใน Facebook ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับเราก็มีลิงก์นะครับไว้สำหรับท่านที่สนใจจะลงทะเบียนเข้าร่วมอบรมออนไลน์กับพวกเราเลยนะครับรวมไปถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยนะครับของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับที่เราจะคอยอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับได้ติดตามข่าวสารกันอย่างไม่พลาดข่าวสารทุกช่วงทุกตอนเลยเพียงแค่ทุกท่านกดไลค์นะครับแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราเอาไว้นะครับหรือถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะสอบถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการฟ้องคดีหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการอบรมนะครับนอกจากช่องทางของแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับคุณผู้ฟังก็ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 032 709 400 ครับย้ำอีกครั้งนะครับ 032 709 400 นะครับซึ่งเป็นเบอร์สายตรงของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสามารถโทรกันเข้ามาได้นะครับทุกวันเวลาราชการเลยนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับคอยให้ความ อนุเคราะห์นะครับคอยให้บริการทุกๆท่านนะครับคอยตอบคำถามกับทุกท่านนะครับรวมไปถึงขั้นตอนต่างๆในการฟ้องคดีด้วยนะครับถ้าท่านใดนะครับได้ฟังรายการของพวกเราแล้วนะครับสนใจที่อยากจะฟ้องคดีหรือว่าทุกท่านเองเนี่ยมีความเดือดร้อนที่จะปรึกษาเกี่ยวกับการเขียนคำฟ้องต่างๆนะครับเราก็มีช่องทางในการฟ้องคดีให้กับทุกท่าน3ช่องทางนะครับในช่องทางแรกนะครับทุกท่านสามารถเดินทางมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราเขียนคำฟ้องได้ด้วยตนเองเลยครับซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับตั้งอยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับหากท่านใดนะครับมาไม่ถูกสามารถเข้า Google Map นะครับเซิร์ชสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีได้เลยครับ รวมไปถึงช่องทางที่2นะครับน้องแบงค์ก็จะเป็นช่องทางในการฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนครับก็ทุกท่านสามารถจ่าหน้าซองนะครับมาถึงสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับ ที่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นคือการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะ ฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพียงแค่ทุกท่านมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือว่า PC รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับเพียงทุกท่านนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของศาลปกครองนะครับ www.admincourt.go.th นะครับโดยคลิกที่ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือเข้าสู่ระบบงานโดยตรงนะครับทุกท่านนะครับสามารถกดทาง button ทางด้านขวามือนะครับเพื่อเข้าไปลงทะเบียนนะครับและกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับให้ครบถ้วนนะครับและหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังก็จะได้รับ username และ password นะครับไว้สำหรับเข้าใช้งานนะครับเพื่อเขียนคำฟ้องได้เลยนะครับ
ครับผมซึ่งเป็นวิธีที่มีการพัฒนานะครับเพื่อให้มีความรวดเร็วสะดวกนะครับและรองรับการใช้บริการของประชาชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยช่องทางออนไลน์นะครับถือเป็นช่องทาง ที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าการอบรมของเราก็จะเป็นช่องทางการออนไลน์เช่นกันนะครับแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นการอบรมที่แบบทุกท่านจะต้องเดินทางกันมาเพื่อฟังอบรมถึงที่เลยทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกนะครับที่ทุกท่านนะครับจะได้ไม่ต้องเดินทางมาด้วยตนเองสามารถฟ้องออนไลน์ได้เลยนี่ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่ต้นตาลนะครับนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับและน้องแบงค์เองก็ได้ประชาสัมพันธ์ ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาฟังอุทาหรณ์นะครับที่วันนี้ผมและน้องแบงค์นะครับได้คัดสรรมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับโดยที่ผมได้เกริ่นไปช่วงต้นแล้วนะครับว่าเป็นอุทาหรณ์คดีเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเรื่องราวจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวให้น้องแบงค์ได้เล่าให้ฟังกันนะครับเชิญกันน้องแบงค์
ครับพี่ต้นตาลครับซึ่งคดีอุทาหรณ์ที่เราจะเล่ากันในวันนี้นะครับ
ครับ
พี่ต้นตาลก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับเกี่ยวกับใบอนุญาตนะครับ ซึ่งเป็นใบอนุญาตนะครับเกี่ยวกับการคัดค้านกิจการอันตรายตามหลักการป้องกันไว้ก่อนถือว่าเป็นผู้เดือดร้อนที่ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือไม่ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผม
โดยเรื่องนี้นะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับบัญญัติรับรองให้ผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาชุมชนของตนเอง ทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูภูมิปัญญาชาวบ้าน ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามต่างๆนะครับรวมไปถึงการจัดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อคนในชุมชน เกิดความสมดุล และมีความยั่งยืนไปสู่ชนรุ่นหลังซึ่งก็คือลูกๆหลานๆของเรานั่นเองครับ
ครับ
เมื่อพูดถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับหลักการป้องกันไว้ก่อนหรือหลักการระวังไว้ก่อน ได้ถูกนำมาใช้ในการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นการประกอบกิจการต่างๆของเอกชนในกรณีที่อาจก่อให้เกิดอันตรายที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนซึ่งยากแก่การแก้ไขในภายหลัง โดยคาดหมายได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นเช่นนั้น แม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะยังไม่มีการประกอบกิจการก็ตามทีนะครับ
ครับ
ดังเช่นในคดีที่เราจะคุยกันต่อไปนี้ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผม
เราก็มีประเด็นนะครับปัญหาชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขบคิดกันว่าหากฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐได้อนุญาตให้บุคคลใดประกอบกิจการที่อาจเกิดผลกระทบหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนและทำลายสภาพสิ่งแวดล้อม
อืม
ประชาชนผู้อยู่อาศัยในพื้นที่จะมีสิทธิฟ้องคดี เพื่อขอให้ศาลปกครอง เพิกถอนใบอนุญาตดังกล่าว ทั้งที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยยังไม่ได้มีการประกอบกิจการ หรือก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นได้หรือไม่ และคดีดังกล่าวมีกำหนดระยะเวลาการฟ้องอย่างไรครับพี่ต้นตาลครับ
ครับก็เป็นที่น่าขบคิดนะครับอย่างที่น้องแบงค์ว่ามานะครับเพราะว่าการประกอบกิจการนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อสุขภาพของประชาชนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายถ้าเกิดว่าฟ้องหรือฟ้องไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวก็ต้องฟังน้องแบงค์กันต่อนะครับ
ครับผม ซึ่งเราก็มาฟังเขตเดือดร้อนของผู้ฟ้องคดีนะครับ
ครับ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ นายกอบตนะครับ ได้พิจารณาอนุญาตให้บริษัท A จำกัด ประกอบกิจการรับซื้อขี้ยางพารา และอนุญาตให้ก่อสร้างอาคาร และลานอเนกประสงค์ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจการดังกล่าวนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรือนของราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ฟ้องคดีไม่เกิน 10 เมตรครับพี่ต้นตาล
ครับ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเป็นการออกใบอนุญาตโดยที่ไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และชุมชนซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เสียก่อน เพราะกิจการดังกล่าวนะครับ อาจส่งกลิ่นเหม็น และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ จึงร้องเรียนไปยังอบต.ในเขตพื้นที่ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับ ทางอบต.นะครับ ก็ได้ชี้แจงกับผู้ฟ้องคดีว่าการอนุญาตที่พิพาทได้พิจารณาตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 และพระราชบัญญัติการผังเมืองพ.ศ. 2562 ประกอบกับกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้าง ยังไม่ได้ดำเนินกิจการรับซื้อขี้ยางพาราแต่อย่างใด ซึ่งหากต่อมามีการดำเนินการกิจการที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับพื้นที่รอบข้าง จนเป็นเหตุทำให้เดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน ทางอบต.จะดำเนินการตามกฎหมายการสาธารณสุข เพื่อแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่ต่อไปครับ ผู้ฟ้องคดีนะครับ เมื่อได้ฟังคำชี้แจงของทางอบต.แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย
ครับ
จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นนะครับ โดยยื่นฟ้องนายกอบต.และอบต.นะครับ ในที่นี้คือผู้ถูกฟ้องคดีที่1และที่2ตามลำดับนะครับ
ครับ
เพื่อขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนใบอนุญาตดังกล่าวครับ คดีนี้นะครับศาลปกครองชั้นต้นเห็นว่าเมื่อยังไม่ได้มีการประกอบกิจการรับซื้อขี้ยางพารา ถือว่าผู้ฟ้องคดียังไม่ได้รับความเดือดร้อน และเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ จึงยังไม่มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ.
2542 ครับ ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วย จึงอุทธรณ์คำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาต่อศาลปกครองสูงสุดครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็มาฟังกันนะครับว่าหลังจากที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยอุทธรณ์แล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อและศาลปกครองสูงสุดจะพิจารณาว่าอย่างไรนะครับน้องแบงค์
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับโดยช่วงแรกนะครับน้องแบงค์นะครับก็ได้เล่าที่มาที่ไปของอุทาหรณ์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังฟังแล้วนะครับ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับเราก็สามารถมองได้ทั้งในมุมมองของผู้ฟ้องคดีนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับเมื่อการก่อสร้างนั้นเสร็จสิ้นนะครับ
ครับ
ที่ไม่ว่าใครๆนะครับน้องแบงก์ก็จะมองออกว่าถ้าเกิดว่ามีกิจการเกี่ยวกับการรับซื้อยางพาราเนี่ยมันจะต้องส่งผลเสียจะต้องมีกลิ่นเหม็นและได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ในมุมมองของทางด้านอบต.เองเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาก็ได้ทำตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้เรียบร้อยแล้วและผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับความเดือดร้อน เพราะถ้าหากได้รับความเดือดร้อนแล้วเนี่ยก็จะมีขั้นตอนในอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่อันนี้นะครับศาลปกครองชั้นต้นนะครับก็ไม่รับคดีนี้ไว้พิจารณานะครับดังนั้นนะครับผู้ฟ้องคดีนะครับจึงอุทธรณ์คำสั่งนะครับไม่รับคำฟ้องนะครับไปยังศาลปกครองสูงสุดนะครับเรื่องนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดนะครับพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ฟ้องคดีนะครับได้ฟ้องและมีคำขอให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการที่พิพาทและการก่อสร้างอาคาร เนื่องจากเห็นว่าเป็นกิจการที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยอ้างว่าไม่ได้มีการจัดทำประชาคมหรือประชาพิจารณ์ให้ราษฎรในท้องถิ่นลงมติว่าสมควรประกอบกิจการดังกล่าวหรือไม่ ซึ่งการอนุญาตให้ก่อสร้างลานตากขี้ยางพาราโกดังบ่อบำบัดน้ำกรดและอาคารสำนักงานนั้นย่อมนำไปสู่การประกอบกิจการรับซื้อขี้ยางพาราหรือก็คือยางก้นถ้วยนั่นนะครับอันเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปว่าหากว่าไม่มีมาตรการป้องกันที่ดีแล้วก็จะเกิดผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยโดยรอบและคุณภาพของสิ่งแวดล้อมเองอันเป็นผลมาจากการล้างพื้นลานตากขี้ยางพาราที่จะมีกรดและสารเคมีไหลปนเปื้อนออกมา และจากยางก้นถ้วยที่เก็บในโกดัง และจากการรั่วซึมของบ่อบำบัดน้ำกรด ทั้งยังก่อให้เกิดกลิ่นบูดเน่า ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจด้วย ทั้งนี้นะครับ เมื่อพิจารณาตามหลักกฎหมายทั่วไป หลักหนึ่งของกฎหมายสิ่งแวดล้อมแล้ว คือหลักการป้องกันไว้ก่อน ซึ่งเป็นหลักในการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และยากต่อการเยียวยา แก้ไข หรือถึงขั้นไม่สามารถเยียวยาแก้ไขในภายหลังได้ ผู้ฟ้องคดีซึ่งอยู่อาศัยในท้องที่อันเป็นชุมชนท้องถิ่น จึงมีสิทธิมีส่วนร่วมในการจัดการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและอย่างยั่งยืนตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้ในมาตรา 43 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ผู้ฟ้องคดีจึงถือเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ จากการออกใบอนุญาตให้ประกอบกิจการที่พิพาทและคำขอให้เพิกถอนใบอนุญาตเป็นคำขอที่ศาลมีอำนาจกำหนดบังคับได้ จึงถือเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองตามมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง สำหรับระยะเวลาการฟ้องคดีนั้นนะครับ เมื่อไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ฟ้องคดีได้รู้ถึงการออกใบอนุญาตที่พิพาทในวันไหน แต่อย่างช้าจะไม่เกินวันที่ 26 มกราคม 2565 ซึ่งเป็นวันที่ผู้ฟ้องคดีและราษฎรที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง มีหนังสือร้องเรียนและคัดค้านการอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารที่ใช้ประกอบกิจการต่อนายกอบต.การที่นำคดีมาฟ้องต่อศาลในวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 จึงเป็นการยื่นคำฟ้องเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาการฟ้องเพิกถอนใบอนุญาต ของคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว คือภายใน 90 วันนับตั้งแต่ที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีแล้วนะครับ ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญนะครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับ ที่ฟังแล้วนะครับต้องจำกันไว้ดีๆนะครับน้องแบงค์
ครับ
การฟ้องคดีนะครับต้องฟ้องภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีนะครับ
ครับ
ฟังแล้วอย่าพลาดกันนะครับ ก็มาฟังกันต่อนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อการฟ้องคดีนี้นะครับ ถือเป็นการคุ้มครองและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติ และต่อเนื่องในสิ่งแวดล้อมที่จะไม่ก่อให้เกิดอันตราย ต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องที่ อันเป็นชุมชนท้องถิ่น จึงถือได้ว่าเป็นการฟ้องคดีเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม ที่ศาลปกครองย่อมมีอำนาจรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้ แม้จะพ้นระยะเวลาการฟ้องคดีแล้วก็ตาม ทั้งนี้ตามมาตรา 52 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำสั่งให้รับคำฟ้องไว้พิจารณาได้ครับน้องแบงค์
ครับ
นี่เป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 2566 นะครับซึ่งในชั้นนี้นะครับศาลก็ได้รับคำฟ้องไว้แล้วนะครับส่วนผลการพิจารณาในเรื่องของใบอนุญาตที่ออกจะถูกต้องหรือถูกเพิกถอนหรือไม่อย่างไรนั้นนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ
เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ให้บทสรุปนะครับในเรื่องที่ว่าศาลปกครองสูงสุดนะครับได้วางบรรทัดฐานอันเป็นการรับรองและคุ้มครองสิทธิของประชาชนในท้องที่นะครับโดยแนะนำหลักของกฎหมายสิ่งแวดล้อมคือหลักการป้องกันไว้ก่อนหรือหลักการระวังไว้ก่อนมาพิจารณาและวินิจฉัยให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยในชุมชนและพักอาศัยอยู่ใกล้เคียงกับสถานที่ประกอบกิจการรับซื้อขี้ยางพาราครับถือเป็นผู้เดือดร้อนเสียหายที่มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลได้แม้เจ้าของกิจการได้รับใบอนุญาตแต่ยังไม่ได้ประกอบกิจการหรือยังไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายขึ้นก็ตามทีทั้งนี้โดยศาลได้พิจารณาจากข้อมูลซึ่งเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปว่าหากไม่มีมาตรการป้องกันที่ดีแล้วนั้น กิจการที่ว่านี้ก็ย่อมจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยโดยรอบและคุณภาพของสิ่งแวดล้อมเนื่องจากจะมีกรดและสารเคมีไหลปนเปื้อนออกมายังพื้นที่ใกล้เคียงและได้มีการฟ้องคดีดังกล่าวถือเป็นการฟ้องคดีเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมที่ศาลมีอำนาจรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้แม้จะยื่นฟ้องเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาแล้วครับนอกจากนี้นะครับผู้ที่ประสงค์จะฟ้องคดีเพื่อขอให้เพิกถอนใบอนุญาตการประกอบกิจการซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองนี้ไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์โต้แย้งการออกใบอนุญาตก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับเนื่องจากไม่ใช่คู่กรณีในการออกคำสั่งทางปกครองหรือไม่ใช่ผู้รับคำสั่งโดยตรง จึงไม่อยู่ภายใต้บังคับที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายก่อนการฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามที่กฎหมายกำหนดไว้กล่าวคือไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์คำสั่งก่อนฟ้องคดีครับเหมือนกับกรณีของผู้รับคำสั่งโดยตรงอื่นๆนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์คดีนะครับที่วันนี้พี่ต้นตาลและน้องแบงค์นะครับได้เลือกนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วครับฟังแล้วนะครับเราก็น่าจะรู้ในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรกสำคัญเลยคือในเรื่องของการฟ้องคดีจำเป็นมากเลยนะครับที่ต้องฟ้องภายใน90วันนะครับ
ครับ
ไม่อย่างนั้นท่านก็จะเสียสิทธิ์ในการฟ้องคดีต่อศาลนะครับรวมไปถึงการฟ้องคดีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการฟ้องที่ฟ้องตอนไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ได้เลยนะครับและส่วนรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถไปหารายละเอียดได้อีกทีหนึ่งนะครับครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่น้องแบงค์กับผมได้คัดสรรมาให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับถ้าหากคุณผู้ฟังฟังแล้วนะครับมีข้อสงสัยต่างๆนะครับก็อย่างที่พี่ต้นตาลได้ประชาสัมพันธ์ไว้ต้นรายการนะครับสามารถ
ครับผม ครับ
ติดต่อพวกเราได้นะครับหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นทาง Facebook รวมไปถึงสามารถรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับในช่อง YouTube ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับกับผมและน้องแบงค์นะครับก็ขอทิ้งท้ายกันอีกครั้งนะครับในเรื่องของการอบรมออนไลน์นะครับก็สามารถเข้าไปรับฟังและอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีน้องแบงค์นี่แหละครับคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับคุณผู้ฟังทางแฟนเพจ Facebook ใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับ ซึ่งเราจะอบรมในวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราได้มีการเปิดรับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีความสนใจนะครับ และอยากจะมาสมัครเข้าร่วมลงทะเบียนอบรมกับเรานะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ทางเพจ
ครับ
Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับ หรืออีกช่องทางนึงก็คือทาง LINE กลุ่มอบรมสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับ
ครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและสำหรับวันนี้ผมและน้องแบงค์ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับกับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ